ก็สำหรับตอนนี้นะครับ ก็ <coughs> ปลาก็ติดนะครับ โอเค ก็จะเป็นตัวที่ 4ที่ 5เนาะ <laughs> ประมาณนี้แหละ ก็ไม่ใช่เป็นตัวแรกนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายนะก่อนหน้านี้ โอ้ ดิน นี่นะครับก็ เป็นหมายใหม่นะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นที่หมายใหม่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาปลดปลากันก่อน เหลืออยู่4หลังนะครับที่ เบ็ดเรายังใช้ได้นะครับ แต่2หลัง แล้วอีก2หลัง แล้วก็อีกหลังฝั่งนู้นนะครับ ก็เป็น5หลังพอดี ติดนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ เขาบอกว่า มันเป็นแผ่นปูนนะครับ เป็นแผ่นปูนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาปลดปลากันก่อน อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรเนาะเนี่ย ปักมือแล้วเจ็บมากเลยนะครับ อย่านะลูกอย่า ตัวคล้ายกับปลาดุกนะครับ ปลากระแงงเนาะ เฮ้ย มึงกิน2ดวงเลยเหรอ กินเบ็ด2ดวงเลยนะครับ โลภยิบหาย ตะกะจริง โอเค นะครับ หลังจากที่เราปลดนะครับ <laughs> ครับ
อะไรสวายเหรอ
มันเป็นปลาอะไรครับ
สายยู
ฮะ ปลาไม่มีเกล็ด อย่าเด่นนะลูก โอเคนะครับ โอเค ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ โอ้กลิ่น
ปลาสวายครับ
อ๋อ สบาย
สวายน้อย
ครับ ปล่อยไหม
เอาไว้งั้นแหละ
เรามาดูนะครับ แถม เราบอกแล้ว ประมาณตัวที่4ตัวที่4ตัวที่5 อาจจะมาปั้นเหยื่อ ใจชื้นไปนิดนึง ไม่ชอบกินนะปลา มันเงียบไปพักหนึ่ง เงียบไปพักหนึ่ง เฮ้ ตะกั่วลูกเบลเลอร์
เสียเลย
ตะกั่วขนาดนี้ไหมวะน่ะ ตะกั่วใหญ่ ปั้นเหยื่อกัน มันจะเอา ของเก่าออกนะครับที่มันเป็นลำ โอเคเดี๋ยวเราจะมาปั้นเหยื่อกันก่อน นี่ก็เป็นบรรยากาศที่หลังจากที่เราเพิ่งปั้นเหยื่อเสร็จนะครับ แดดก็ ร้อนอยู่นะ วันชู เอาตรงนี้ มองไม่เห็นนะครับแสงจ้า ตอนนี้นะครับเบ็ดก็ติด เต็มเลยนะครับ เสียตะกั่วไปมีแต่ลูกเบลเลอร์ เหลืออยู่2คัน ไม้ปราบเซียนนะครับ เสียไปแล้วนะครับหนึ่งหลังนะครับหลังที่สองนะครับ เรียบร้อยนะครับไปสองหลังนะครับ บรรยากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตก ตะกั่ววันนี้นะครับเน้นลูกใหญ่นะครับแล้วก็ เสียตะกั่วไปนะครับสองหลังนะครับ มีแววว่าจะเสียอีก หนึ่งหลัง สองสามสี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นอีกสี่หลังนะครับ หลังนี้นะครับติดไหม หลังนี้ก็ติดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ สรุปแล้ว ก็เก็บของสัมภาระเรียบร้อยนะครับ เก็บหมดเรียบร้อยแล้วเบ็ด เอาเป็นว่าตกตรงนี้นะครับมัน ติดเนาะติดแง่หิน โอเคนี่คือ สิ่งที่เราได้ คุ้มไหมเนี่ย คุ้มไหมเนี่ยเจ้าปลาน้อย เจ้าปลาต้วมยำ ก็คือ เสียตะกั่วไป เยอะนะครับ ที่ไม่เสียไปก็ เหลือแค่3หลังนะครับ นอกนั้นนะตะกั่วหายหมดเลยนะครับ เบ็ดมันติดเนาะ บรรยากาศมันก็ น่าตกนะ แต่มันไม่คุ้มอ่ะ มันไม่คุ้มอ่ะ
กบ
<laughs>
โอ้ ฝนตกเยอะไหมครับวันนี้
ก็ส่วนมากจะฝั่งนู้นนะพี่ ฝั่งนู้นนะครับนะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าบ้าง